สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้เป็นกรณีศึกษานะครับ มีข้อมูลจากทางบ้านมา มาปรึกษา ว่าเปิดร้านอาหารไทยในอเมริกาชีวิตจะเป็นอย่างไร อ่า เดี๋ยวเรามา ลองดูกันนะ ผมจะใช้ไพ่ทั้งหมดหกใบในการเปิด เปิดดูนะ โอเค เดี๋ยวเรามา ดูกันไปพร้อมๆกันเลยนะ ใบที่หนึ่ง เป็นสิบถ้วยเลยนะ ตัวตนปัจจุบันเป็นอย่างไร อ่า ตัวคุณ ปัจจุบัน มีครอบครัว แสดงว่า มีแฟนเป็นชาวต่างชาติเนาะ มีแฟนเป็นชาวต่างชาติ น่าจะมีลูกด้วยกันแล้วแหละ อ่า แล้วย้ายไปอยู่ ย้ายไปอยู่ที่อเมริกาใช่ไหม แล้ว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ความเป็นอยู่ของครอบครัวค่อนข้างจะดี โอเค happy อ่า ปัจจุบันสถานะทางครอบครัวโอเคนะ มีความสุขดีนะ ต่อไปใบที่สอง สภาพแวดล้อม ทำเล คุณไปดูมาทำเลที่จะเปิดร้านอาหาร อ่า เปิดร้านอาหาร แต่ยังไม่ได้ระบุว่าเป็นร้านอาหารอะไรนะ แต่ถือว่าคุณมีชัยชนะ แสดงว่าคุณได้ไปเช่ามา ทำการติดต่อมาเช่าแล้ว อ่า ติดต่อเช่าเรียบร้อย ติดต่อ ไม่ใช่เลยสิ เขาเรียกว่า ได้ทำการดูสถานที่มาเรียบร้อยแล้ว อ่า จะติดต่อยังไง ว่ากันตามเงื่อนไขกันอีกทีนึง แต่เรื่องของ สภาพแวดล้อมทำเลเนี่ย คุณมีชัยแล้วนะ คุณมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะ อ่า คุณได้ได้สถานที่มาแล้ว โอเค หกไม้เท้า ถือว่ามีชัยชนะ แจกจ่ายผลประโยชน์ได้เรียบร้อย อ่า คุณมีสิทธิ์ ในการทำ ณ ตรงนี้ ถือว่าตรงนี้ค่อนข้างประสบความสำเร็จแล้วนะ เรื่องที่มาแล้วนะ ต่อไปใบที่สาม บริวารเครื่องมือเครื่องใช้พร้อมไหม อ่า คุณอยู่ในขั้นตอนของการตัดสินใจ อ่า คุณอาจจะตัดสินใจว่าคุณจะทำอะไรบ้าง เลือกซื้อ เขาเรียกว่าอยู่ใน list รายการที่ต้อง ตัดสินใจในการสั่งซื้อในการเลือกใช้ในการจัดหา อ่า เห็นไหมสองดาบ สองดาบ ลักษณะของสองดาบคือ กำลังคิดอยู่ว่าจะซื้ออะไรบ้าง อ่า ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรมากมาย ยังไม่ได้ตัดสินใจแบบ ตุ้มตามอะไร แต่คิดอยู่ว่าจะต้องซื้ออะไรอยู่ใน list รายการจัดลำดับ list รายการนะ โอเค หาข้อมูล ดูเรื่องราคา ดูเรื่องการใช้งาน ดูเรื่อง นู่นนี่นั่น อ่า พอคุณได้สถานที่แล้วทีนี้คุณต้องหาเครื่องไม้เครื่องมือ โอเค กำลังตัดสินใจแหละว่าจะออกมาในรูปแบบไหน ผู้ให้การสนับสนุนมีไหม โอเค The Lover มีคนให้การสนับสนุน โอเค อาจจะมีลูกค้าก็ได้ ถ้ามีลูกค้าเล็งๆไว้แล้ว อาจจะเป็นคนไทยในที่เดียวกันนะ เออ เขาอาจจะอยู่รวมกลุ่มคุยคุยกันอะไรเงี้ย แล้ว ให้การสนับสนุนมี น่าจะเรียกว่าเคยนะ น่าจะเคยทำอาหารแล้วก็ลองแจกจ่ายดูนะ อ่า แล้วปรากฏว่าน่าจะปรากฏว่า โอเค เป็นที่ถูกอกถูกใจเขามีความมั่นใจ มั่นใจว่าลูกค้าจะชอบไง เออ ลักษณะของ ผู้ให้การสนับสนุนนะ อ่า ชอบถูกอกถูกใจ อ่า แฟนก็สนับสนุนเพราะ The Lover ก็เป็นคนรักคู่รักก็คือทำงานด้วยกันอยู่แล้วแหละ แต่ทีนี้เราก็มองมองว่าลูกค้า ลูกค้าน่าจะชอบ อ่า น่าจะชอบนะ เพราะว่ายังไม่ได้เริ่มทำไง มันเป็นการดูไพ่ก่อนที่จะทำ เพราะฉะนั้นเราก็ดูไว้ก่อน The Lover มันมาขนาดนี้แล้ว ติดอกติดใจแน่นอน อ่ะ ใบตำแหน่งนี้ ปัญหาและอุปสรรคมีไหม โอเค คุณต้องมาประยุกต์ใช้ ต้องประยุกต์ใช้ ใช้มันสมองใช้ความคิดในการประยุกต์ใช้ว่า อาหารไทยในต่างแดน ทำยังไงให้มันเหมาะเข้าเหมาะสมกับสถานที่ เหมาะสมกับ ประชากร เหมาะสมกับลูกค้าณบริเวณนั้น อ่า ทีนี้แหละ แต่ The The Hangman เนี่ย คุณก็ค่อยๆเคลียร์ ค่อยๆขจัด อะไรว่าค่อยๆสะสางกันไป แต่ถือว่าปัญหาเนี้ย ก็เรียกว่าอะไร ต้องใช้ไอเดีย ใช้ความคิด ค่อนข้างใช้ความคิดเยอะ อ่า ปวดหัวนิดหน่อย อาจจะมีปวดหัวบ้าง เอ่อ เพราะว่ามันต้องใช้ความคิด มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายกันใช่ไหม แต่มันก็ไม่ได้ยากเกินกำลังไง เอ่อ เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนไอเดีย แล้วมันก็ สามารถพลิกแพลงนำ นำกลับมาใช้ได้ อ่า โอเค ทิศทางในอนาคตล่ะ อ่า ทิศทางในอนาคตเป็นราชินีเหรียญ ถือว่าได้อยู่กับเงินอยู่กับทองนะ เออ มันมีรายรับรายจ่ายหมุนเวียน เออ ราชินีอยู่กับเหรียญ ถือว่าค่อนข้างจะ สมบูรณ์ ค่อนข้างจะโอเคนะ อ่า เดี๋ยวเราต้องดูไปอีกสักระยะหนึ่งว่ามันดีหรือไม่ดีไง เพราะว่า ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นแค่หน้ากระดานความคิด เออ ว่าถ้า ถ้าเปิดร้านแต่ยังไม่ได้เปิดไง <laughs> ใช่ไหม แต่นี่คือภาพรวมความคิดว่า เออ ถ้าคุณทำแล้วนะ เป็นยังไง โอเค เรามาดูภาพรวม ภาพรวมของไพ่ขึ้นมาค่อนข้างจะสวยงามนะ เป็นเรื่องราวที่ ที่โอเคเลยแหละ เออ แต่อุปสรรคปัญหาเป็นแค่ เรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นแค่ The Hangman อะ มันไม่ได้ปัญหาอุปสรรคมากเลย มันมี มันต้องแค่ประยุกต์ใช้พลิกแพลงเรื่องของความคิดไอเดียการจัดรูปร่างหน้าตาเรื่องของรสชาติเรื่องอะไรเงี้ย คุณก็ต้องมาคิดปรับปรุงอยู่แล้ว เพราะว่า อาหารไทยให้ชาวต่างชาติมันก็ต้องมีการ พัฒนาให้มันเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมแล้วคนที่อยู่ในบริเวณนั้นใช่ไหมเออ แต่ภาพรวมทิศทางในอนาคตอะราชินีถือเหรียญถือว่ามีเงินมีทองได้ทรัพย์ ได้ทรัพย์มีรายรับรายจ่ายมี ได้เงินแล้วกันอ่ะมีเงินมีมีเงินอยู่ในมือนะเออราชินีเหรียญคือการบริหารการจัดการเรื่องเงิน เออบริหารจัดการเรื่องเงิน ยังไงซะยังไงก็ได้เงินมาอยู่แล้วแต่ประสบความสำเร็จหรือไม่สำเร็จนั้น The Hangman บอกได้เลยว่า คุณต้องมีกลยุทธ์กลยุทธ์ในการเสียสละก่อนได้ทีหลังอ่าคุณอาจจะต้องทำทดลองแจกทดลองชิมหรือว่า ให้ลูกค้าเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยให้ลูกค้าติดอกติดใจเออแต่ปลายทางอนาคตมันดีอยู่แล้ว The Hangman นะปัญหาอุปสรรคมันคลี่คลายได้อยู่แล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆทำ โอเค เพราะฉะนั้นไพ่ สิบถ้วยก็บ่งบอกว่า ครอบครัวค่อนข้างจะให้การสนับสนุนอยู่เอ่อเรื่องของทำเลสภาพแวดล้อมถือว่าคุณมีชัยแล้วถ้าคุณไปติดต่อหรือว่าอะไรเนี่ยคุณหาได้คุณมีตัวเลือกคุณมีในใจอยู่แล้วเพราะฉะนั้นทำเลสภาพแวดล้อมไม่น่ามีปัญหาใดๆดูจากไพ่แล้ว ที่น่าห่วง ไม่น่ามีนะไม่น่ามีห่วงมีแค่บริวารเครื่องมือเครื่องใช้ใบที่สาม ที่เป็นสองดาบบริวารเครื่องมือเครื่องใช้อ่าแต่มันก็มีความหวังมันมี เศษเสี้ยวของความประสบความสำเร็จอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันต้อง เนาะเป็นการลงทุนมันก็ต้องไม่ไม่ได้ซื้ออะไรง่ายๆมันก็ต้องมา checklist กันก่อนว่าอะไรจำเป็นไม่จำเป็นอะไรต้องใช้อะไรไม่ต้องใช้แค่นั้นเองแต่มันก็เป็นปัญหาพื้นๆที่ต้องเจอกันอยู่แล้วในการทำธุรกิจ โอเคจบแล้วกับกรณีศึกษาถือว่า ถือว่าไพ่ออกมาค่อนข้างดีอ่าดีมากๆดีมากๆโอเค จบแล้ว ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ออกวางไพ่ไม่เป็นปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ